สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับอันดับแรกเราเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละสี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคานี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับปรับลดลงมาที่ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่ง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ราคา ยี่สิบสามบาทสิบหกสตางค์ครับปรับลดลงมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบห้าบาทสี่สิบสองสตางค์ปรับลดมาที่ สิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ครับวันนี้ปรับลดลงมาที่ สิบสาม สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบบาทสิบแปดสตางค์นะครับปรับลดลงมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับแล้วเราไปดูกันที่การซื้อและขายตารางของยางพาราต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนขึ้นหรือลงอย่างไรเราก็ไปชมกันตามนี้เลยนะครับผม